ได้อยู่ อยู่ต้องอยู่ในร่มอย่างเดียว
เออเดี๋ยวจับจับถ่ายคู่คู่กับไก่นะจะได้เอาเป็นภาพหน้าปก สวัสดีครับกดพลคนอีสานมาแล้วครับ คลิปนี้จะมาถ่ายไก่ชนครับ ที่ พิสิทธิ์ฟาร์มนะครับ อันนั้นมีตัวไหนโชว์หน่อยเพื่อน
มีตอนนี้ฝนตก
โอ้ ไม่มีแต่ตัวใหญ่ๆตอนนี้ฝนตก
ออกไม่ได้มันอยู่ในคอก
อ๋อฝนตกเอาออกไม่ได้ อืม โอ้มีกี่ตัวนี่ อันนี้ยังออกโชว์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูในกรงนะ เดี๋ยวสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้นะครับ แต่ขายไหมเพื่อนขายไหมหรือว่า
มีบ้าง
อืม
มีขายบ้างแต่ยังไม่ค่อยมีตอนนี้
มีขายบ้างนะแต่ว่ายัง มีชื่อไหมมีชื่อทุกตัวไหมเพื่อน นี่สีแดงนะครับ อันนี้เป็นฟาร์มไก่ชนนะครับเพราะว่า เพื่อนเขาเลี้ยงสำหรับไว้ ชนโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ฝนมันตกนะครับไม่สามารถเอาออกมาโชว์ได้นะครับ มาดูผ่านข้างนอกแล้วกันนะครับ ฟาร์มไก่ชน แต่เห็นข้างนอกสวยตัวสวยอยู่ อันนี้มันติดกรงหน่อยนะครับ
ไปไป
โอ้กล้องไม่เซ็นเซอร์นะครับมันติดตะข่าย ติดตะข่ายหน่อยติดตะข่ายหน่อย กล้องไม่เซ็นเซอร์
สอบตีในนามสอกินเกลี้ยง
โอ้นี่ไงนี่ไงโอ้ นี่นี่นี่ป้ายครับ เดี๋ยวให้ดูป้ายนะครับ สมาสนามชนไก่นี่ สีขอรภูมิ มีมิถุนา อันนี้เดิมพันสองแสนสองเนาะ สอกินเกลี้ยงอุดมโชค อ๋อแต่ของเพื่อนในสอกินเกลี้ยง ก็คือกินหมดเลยนะ
กินเลยครับกิน ไม่ให้เหลือกินเหลือที่ขนนะครับ
กินเกลี้ยงไงคือว่าเจอ เจ้าไหนคือชนะหมดอ่ะ สวยๆเลยนะครับ บรรยากาศ นะว่าได้ได้ถ้วยรางวัลมาด้วยบ่ โอ้นี่คือว่าตีชนะมาได้ถ้วยรางวัลมาด้วยนะครับ อืม ตัวใหญ่มากเลยใหญ่กว่าของผมที่บ้านอีกนะ ไก่พม่าผมตัวไม่ค่อยใหญ่ขนาดนี้สองกิโลกว่า
ทำอะไรไม่ได้ฝนตก
อืม เพื่อนบอกฝนตกนี่ไม่สามารถเอาออกได้นะครับ เดี๋ยวไก่มันจะโดนฝน อืม
ฮะ เสร็จหรือยังล่ะ
สวยนะเนี่ยอันนี้มันคอสีทอง
เสร็จยัง
หางมันออกสีทองทองหน่อยนะเนี่ย กระเพาะใหญ่ อันนี้ออกสนามหลายรอบเราเพื่อน
นี่ออกเที่ยวหนึ่งนานแล้วตอนนี้ทำเป็นไก่นวมแล้ว
ออกทีนึง อ๋อเป็นไว้ซ้อมเนาะไก่นวมซ้อม ก็มีอีกตัวหนึ่งครับเดี๋ยวจะไปดู ใต้ต้นขนุนมีตัวหนึ่ง โอ้มีนี่สิบกว่าตัวแล้วนี่ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ทรงเหมือนตัวเมื่อกี้เลยมันจะตื่นตื่นหน่อยนะ สวยนะครับตัวนี้ก็สวยนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายตัวขาวให้ดูชัดๆ อันนี้ตัวขาวนี่ชกชกบ่อยไหมเพื่อน
ยังยังแต่มันมาบ่อย
ยังเหมือนกันมั้ง ก็คือไม่ได้ออกสนามใหญ่ นี่ก็สิบตัวแล้วนะครับ สิบสิบเอ็ดตัว
มีในเข่ง ในไผ่ที่จะออกสนาม
อืม
หนึ่งอาทิตย์
อืม ก็ประมาณนี้นะครับแต่ก็สนใจก็สามารถสอบถาม ติดต่อได้ไหมครับติดต่อได้ไหมเพื่อนเบอร์โทรอยู่นี่เนาะ ตามนี้เลยนะครับนี่ โทร
ไม่ใช่เบอร์โทรสนาม
อ๋อนี่เบอร์โทรสนาม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะติดเบอร์โทรไว้ให้นะครับที่หน้าปกนะครับ โอ้นี่ได้แล้วครับนี่ตัวนี้ อือหือ สวยสวย ตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่เพื่อน
นี่ก่อยร้อย
ฮะ
นี่ก่อยร้อยแต่ยังไม่มีราคาครับ
อ๋อก่อยร้อยยังไม่มีราคา
ยังไม่เปิดราคายังไม่เปิดราคา
ยังยังไม่เปิด
ส่วนตัวนี้สามไฟ
สามไฟแล้ว
นี่สามไฟเงินหมื่น
เงินหมื่น
นี่สามไฟเงินหมื่น
ครับ ถ้าปล่อยก็คือว่ามีมีราคาหลักหมื่นบ่
หมื่นครับนี่สามไฟ
โอ้ ตีมาสามไฟแล้ว
ชนะสามไฟ
ชนะสามไฟรวดอีก อืม
ตัวนี้ชนะสามไฟแล้ว
ใหญ่ใหญ่สุดคือเท่าไหร่เดิมพันเท่าไหร่
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง อือ
ตัวนี้ก็ชนะมาไฟหนึ่ง
โอ้นั่นก็ชนะมาไฟหนึ่ง ราคาหลักเท่าไหร่
ตัวนี้ไม่ตีแพงครับยังรอ
อ๋อ
รอปั้น
เอาปั้นเหรอ มีแต่ไก่หนุ่มทั้งนั้นเนาะ
สองตัวนี้ไก่ดุ่ม
ไก่หนุ่มไก่หนุ่ม
ไก่หนุ่มเช็คผ่านรอดูผลงาน
โอเคครับเพื่อนๆก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้นะครับ สนใจก็ติดต่อมาคุยกับเพื่อนผมได้นะครับ สวัสดีครับ